วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสุภสิทธิ์ นุ่มฤทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตหนึ่ง ได้จัดกิจกรรมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางอรพิน จิรพันธ์วานิช นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน โดยในวันดังกล่าวได้มีการแข่งขันกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ณ ห้องประชุมสมาวิมล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตหนึ่ง จำนวน ห้า กิจกรรม คือ การแข่งขันประดิษฐ์พานพุ่มสักการะ การแข่งขันประดิษฐ์กระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ การแข่งขันจัดสวนถาดแบบแห้ง การแข่งขันจัดสวนถาดแบบชื้น และการแข่งขันแกะสลักผลไม้ และในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสุภสิทธิ์ นุ่มฤทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตหนึ่ง ได้มอบหมายให้นายกฤตภาส นิกรกุล รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตหนึ่ง เป็นประธานในการเปิดการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ณ โรงเรียนโคกสำโรง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี โดยมีนางสาวรัตติยานวลจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นประธานในการจัดการแข่งขัน โดยมีกิจกรรมการแข่งขันการประดิษฐ์ของใช้จากเศษวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น การประกวดโครงงานอาชีพ การแข่งขันทำน้ำพริกผักสดเครื่องเคียง และการแข่งขันทำอาหารคาวหวานเพื่อสุขภาพ เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาศักยภาพอย่างรอบด้าน มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ได้รับการพัฒนาองค์ความรู้ และเป็นเวทีแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ สิ่งสำคัญที่สุดที่คณะกรรมการจัดงานใส่ใจและให้ความสำคัญคือ การยึดมั่นในพระปณิธานของรัชกาลที่ หก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว